คุณสิริรัตน์นะครับถามมาว่า โอเมก้า6มีผลเสียยังไงคะ เราตอบคำถามนี้ก่อนไหมครับพี่หมอตุล
ได้ครับจริงๆก็จะต้องคงจะต้องเจาะลึกเรื่องน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะครับ คือ
อืม
ร่างกายของเราเนี่ยมันมีระบบอยู่2ระบบคือระบบอักเสบและระบบต้านการอักเสบ เวลาเราเกิดการบาดเจ็บระบบอักเสบจะทำงาน
ครับ อืม
แล้วก็จะมีระบบต้านการอักเสบ ถามว่าร่างกายจะส่งสัญญาณออกมาอักเสบหรือต้านการอักเสบ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์นั้นประกอบด้วยกรดไขมันชนิดหนึ่ง ถ้ามีกรดไขมันโอเมก้า6เยอะ
อืม ครับ
การอักเสบก็จะมาก ตัวเหยียบเบรกจะน้อย
อืม
แต่ถ้าสัดส่วนโอเมก้า6กับโอเมก้า3สมดุล
อืม
มันก็จะทำให้การอักเสบเนี่ยอยู่ในระดับพอดีพอดี
อืม
เกิดโรคอักเสบของหลอดเลือดอะไรพวกนี้ช้ากว่า
อืม
ถามว่าโอเมก้า6มีผลดีไหมมีผลเสียมีไหมดีมี
อืม
แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือสมดุลระหว่างโอเมก้า6กับโอเมก้า3ต่างหากที่สำคัญกว่า เพราะโอเมก้า 6 ช่วยซ่อมแซมนะครับช่วยกระตุ้นอักเสบเป็นการซ่อมแซม
อืม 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 ครับ
และในเดียวกันถ้ามันมากเกินไปมันก็จะเกิดการอักเสบอยู่เรื่อยๆอักเสบอยู่บ่อยๆถ้าอักเสบที่หลอด
อืม อืม
หัวใจก็เป็นหลอดเลือดหัวใจอักเสบมีหินปูนมาเกาะแล้วหัวใจตีบหัวใจขาดเลือด
อ
ไปอักเสบที่หลอืดเลือดสมอง
ม
มีหินปูนมาเกาะก็เกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบเป็นสโตรก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสมดุลระหว่างมีคันเร่งคุณก็ต้องมีเบรกครับ มีโอเมก้า 6ก็ต้องมีโอเมก้า3มา
อืม
balance ให้มันพอดี
อืมโอเคเข้าใจเลยครับเคลียร์ไหมครับคุณศิริรัตน์ก็เหมือนเราเปรียบเทียบนะครับพี่หมอต้น
น่าจะ
ถ้าเกิดมี
เพราะว่าโอเมก้า6เนี่ยมีอยู่ในอาหารที่เรารับประทาน เยอะมากเลยโดยเฉพาะจากน้ำมันพืชกลุ่มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันดอกทานตะวัน จะมีโอเมก้า6สูง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้
อืม
ไม่ใช่จะเลี่ยงได้เราควรจะเปลี่ยนเลยล่ะเปลี่ยนมาเป็นพวกน้ำกลุ่มน้ำมันรำข้าวตัวนี้จะมีสัดส่วนโอเมก้า9สูงกว่าโอเมก้า6ครับ
อืม อืม อืม
ก็กินแล้วผลดีต่อสุขภาพจะมากกว่า เพราะโอเมก้า6เยอะมากๆเนี่ยการอักเสบแล้วก็
อืม
ป่วยด้วยทุกๆโรคเลย
อืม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 นึกออกนะครับ เหมือนรถยนต์อะเนาะคือจะมีเฉพาะคันเร่งอย่างเดียว ไม่มีเบรกเลยมันก็เสียสมดุลเนี่ยเนาะ คุณศิริรัตน์ถ้าเกิดเคลียร์ก็ตอบมาได้นะครับ